หล้ามาแล้ว สาวน้อยร้อยไมค์ปล่อยทีเซอร์ออกมาสั้นๆ บอกได้คำเดียวว่า น่าดู และแฟนๆละครของทางช่อง7แห่คอมเมนต์รอชมกันเยอะเลยล่ะค่ะสำหรับละครของทางค่ายคุณภาพมงคลดีโปรดักชั่นผลงานละครสาวน้อยร้อยไมค์เป็นการประกบคู่พระนางบอมพงศกรและแอนนาครึก มีชวนจิ้นอีกคู่รับรองความม่วนและความสนุกแน่นอนค่ะ เพราะเป็นละครค่ายคุณภาพ ที่มีผู้จัดคนเก่งอย่างคุณเติ้ลตะวันจารุจินดานั่นเองค่ะ ก็ยังมีนักแสดงมากฝีมือมาเตรียมพร้อมใน ให้ความบันเทิงความสนุกและความสุขอีกหลายท่านเลยล่ะค่ะ อาทินมลอฝีฟ้าเปรมอนันต์ค่ะ และนักแสดงสาวจาด้าอินโตเร่ค่ะ ร่วมด้วยคุณเบลคณิษฐาค่ะ หรือถาคณิตค่ะ แสดงอีกหลายท่านค่ะที่ยังไม่ได้กล่าวถึงค่ะอีกคับคั่งแน่นอนค่ะที่จะมาสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนๆละครของทางช่อง7เร็วๆนี้ค่ะ กับละครสาวน้อยร้อยไมค์ รอฟินจิ้นอีกคู่เลยล่ะค่ะ บอม แอนนา